อย่าทะเลาะกัน เงียบเลย หมานี่ อยู่ด้วยกันทะเลาะกันทำไมฮะ นิสัยไม่ดี ตัวใหญ่ชอบรังแกตัวเล็กนะ ไอ้ดำ บอกไม่ฟัง ไม่บอกแล้ว นะครับผม มาเดี๋ยว จะจัดระดับเอ่อพร้อมวางไวเมทนะครับผม อืมนะครับ เอฟ ซี ไวเมทไวเมท เฮ้ย ห้ามทะเลาะกัน โอเค เดี๋ยววางไว้เมทนะครับผม เคลียร์เคลียร์สถานที่ก่อน ได้ระดับก่อนครับผม จบคลิปวันนี้จะสิ้น
สวัสดีค่ะ เป็นบ้าเห็ดแล้วนะคะ
บ้าเห็ด
เตรียม ฟัน ส่วนพี่บ่าวก็
ทำอะไรไม่รู้
ปรับระดับ เตรียมวางไวเมด
มองเมฆไป พอได้คลิปสองคลิป
พอได้คลิปเนาะ พี่บ่าวเผยแล้วนะคะ
ได้จริง อย่าอย่าพูดเลยเจ๊
พอได้คลิปเลย
เออ
ล่าสุดจิ๊กจิ๊กจักจักข้างเทิงมันนกบอก
อะไรวะนกกินเจ๊แก้วคันคอนะ เดี๋ยวคันคอหรอก เดี๋ยวคันคอนกคันคอ คันคอสู้ได้เลยเจ๊ นกกินเจ๊แก้วเห็นนกเจาะกินเจ๊แก้วแล้วก็โดน ทำเล่นไป
พี่บ่าวเผยแล้ว
เออเออได้แล้วเจ๊
อืมได้ได้ได้
โอ้โหเจ๊
เจ๋วเนาะ
เชื่อเลย
อืม ดูด้วยสายตาก็ได้แล้ว
เดี๋ยว ในในลูกตามีดำน้ำเหรอโอ้โห
นี่ ระดับวิศนะ
กะกะ
อืม
เดี๋ยวเลย โอ้ยเดี๋ยวเลยเนาะ รถเข้ารถวะ คนนั้นเนาะ เข้าตัวนี้บ่
เข้าไม่ได้ได้นู่นนะค่อยว่าจะลำบากเพราะว่าเข้าทางนี้ยังง่ายกว่า
เหรอ
ต่อรางเอา
เนาะ
อืม ให้เขาเอารางมายาวๆเขาก็ยืนอยู่จุดตรงเต็นท์เราก็ได้
เอา อืม เดี๋ยวเนาะ เออเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่ออยู่
อืมเชื่อไหม
เชื่ออยู่
อืม พี่บ่าวสุดงง
เก่งเก่งมากเลย
เตรียมวางไวเมดเลย
เหรอบางเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมจะได้ไม่ต้องชุลมุนวุ่นวายเด้เข้ามาแต่เก้าโมงเข้ามารอเหมือนวันนั้นเด้
มาก่อนเราอยู่แล้วประจำ ไป มาพันเน็ต ไปเม็ด เออ มาเอทีนะวิธีสำคัญ สำคัญอีกแล้ว
ไอ้มาหาอันล็อกนู่นนี่กินนะ
อะไรเนี่ย
อืมโจกรูอะดอก
เก็บของอีกทีนะของใช้ได้อยู่ นะวางไว้เม็ดนี่ทีนะเดี๋ยวรอทีมงานวางไว้เม็ด เก็บงานพอกลับพอแล้วคัดหน้าวางไว้เม็ดจบวันนี้งาน ให้มันกลับผมกลับก่อน
ผมไม่รอแล้ว พี่บ่าวเผยแล้ว
เออ
ใครไม่กลับผมจะกลับเอง
เออ อ่าครีมครีมไหมครีมเรา ครีมเยอะ
ไม่รู้
เอ๊ะ
นู่นในกล่องนู่น
เออครีมเอาครีมนะตัดไวเมทนะครับผม เดี๋ยวมาวางไวเมทกันนะครับ เอฟ ซี นี่เรา โอ้เจียวเลยได้รับมากเลย สุดอลังการงานสร้างนะครับผม เอฟ ซี นะ อืม ครับผมเดี๋ยว ปรับรับเรียบร้อย
ถึงวินาทีสำคัญนะครับ
เดี๋ยว วางเม็ดก่อนรดน้ำ มันเสร็จเรา
วาง วาง
เอาเม็ดลงก่อน
นะฮะ
เดี๋ยวค่อยน้ำรัดน้ำรด
อ๋อใช่ไหม
เออเนาะ
โอเค
มันจะไม่เชะเราไง
ใช่เราจะเดินง่ายๆเนาะ
เออถูกต้องเลยเออ ตัวไหนต่ำในสูงได้เนาะ
ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อน ว่าสูสีอยู่นะ
เออสุดยอดเลย
ขาดเกินกันนิดหน่อย
ไม่น่าทำเลยเนาะ
ใช่ <laughs> ไม่น่าทำเลย
ทำไมตอบไม่ ไป
ไม่ไวเมด
นะครับ
พี่บ่าวเผลอ
เราเอาไวเมดเรา
นี่เรา
แล้ว
อยู่นี่
นี่ เดี๋ยวผมเอาครีมเอาครีมก่อน เอาครีม เออ นะครับผมนี่ที่เก็บของเรานะ เอฟ ซี นะ คุณพ่อนอนเฝ้าตัวนะไม่ต้องกลัว เอฟ ซี ถ้าหายก็แสดงว่าโจรนี่กล้ามาก ต้องโดน นะครับ โอเค
เจอไหมพี่บ่าว
ฮะเจออยู่ อ่า
ดูกันตรงนี้
ครับผม
พี่บ่าวบอกว่า ทีมอยู่ไหน
อ่ะ
ตอบพี่บ่าวว่า
โอ้บ้านใหญ่จริงเนาะ
ครีมหน้า
โอ้ย
ครีมขาขาว
ทีมหน้าเด้ง
คลิปหน้าเด้า
หน้าเด้าก็มา
โอเคนะผมคลิปนี้ฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับเอามา คลิปหน้าดูปูไอเมดนะผม เอฟ ซี
ไวเมดนะครับผม
ฮะ
กูนี่แหละยก
มันผมมันยาวแล้วนานแล้วนี่
ผมนานๆแล้ว
เออ
ผมจะเอาคลิปใหม่
เออ รอครับสวัสดีครับ